สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม วันนี้ก็ อืม เดี๋ยวว่าจะไปดูรถเนาะ Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ มือสองนะครับ ร้านแถวแถวพุทธมณฑลสายสี่นะครับ วันนี้ก็จะเอา เอ่อไปแลกเนาะ เอาเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เอ่อปลาวาฬนะครับ ไปแลกเนาะ อืม เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยว เอ่อ จะมาถ่ายให้กับ เอฟ ซี ได้ดูกันว่าจะ เอ่อ สวยงามอะไรขนาดไหนหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าผมก็คือสาเหตุนะครับ ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปไกลๆนะครับ วิ่งงานวิ่งอะไรเงี้ย มันเข้ากรุงเทพนะไกลๆแล้วมัน มันทำให้เราปวดขาเนาะ ถ้าขี่เวฟอะมัน มัน เอ่อ พักเท้าเราต้องตั้งชันเข่าแบบ เนี่ย เขาเรียกอะไร สี่สิบห้าองศาเหรอ เงี้ย แต่ถ้าเป็นพวกคลิกพวก automatic อะไรเงี้ย มันพื้นมันสามารถเหยียดเท้าเหยียดขาไปได้เนาะ มันก็จะทำให้เราแบบ อืม ไม่ ไม่ปวดเมื่อยเวลาเดินทางไกลนะครับผม อืม ก็เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรอะไรยังไง จะสวยงามอะไรขนาดไหนนะครับ เครื่องยนต์แต่ผมก็ไปสตาร์ทมาแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอ เออ ให้ทางร้านโทรมาก่อน เดี๋ยวจะได้ไปเดินเอกสารเนาะ อยู่ที่ร้านรถมือสองเนาะ ก็มีเยอะแยะเลยเนาะ รถมือสองนะครับ จริงมีร้านอยู่ข้างหน้าถนนใหญ่สายสี่เนาะ แต่อันนี้ก็เขาก็ขายตามสภาพนั่นแหละ นี่ก็รถผม อืม นี่เนาะ รถที่ผมมาดูไว้ที่ว่าจะเอาก็คือคันนี้ Honda Click ร้อยห้าสิบ ครับ ชื่อ นี่นะครับ อ่า ที่ผมถ่ายเมื่อกี้เนาะ เวฟ ร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ปลาวาฬเนาะ ตัวนี้ สภาพอย่างกิ๊ก เดี๋ยวมอง มองจากกล้อง มองจากอะไรเงี้ยนะครับ มันก็โอเคเนาะ เครื่องก็แน่นนะครับ นี่ก็มาดูตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็คือตัวที่ผมมาซื้อนะครับ ก็ เขาก็ขายตามสภาพนั่นแหละเนาะรถก็เป็นธรรมดารถมือสอง อ่าของผมมือสอง ของเขาก็มือสองเหมือนกันนะครับ แต่ตัวครอบตัวนี้เดี๋ยวต้อง ไปหาตัวครอบใส่ เดี๋ยว ผมก็ไม่เคยใช้เนาะ Honda Click แต่ว่ามันมี ช่องมีกล่องอยู่บล็อกอะไรเงี้ยสำหรับไว้วางนู่นนี่นั่น วาง power bank นะครับ ยางก็ใหม่อยู่เนาะทุกคน แต่ก็ถือว่าเนี้ยบเนี้ยบอยู่นะ เครื่องยนต์ผมก็สตาร์ท ดูแลฟังดูแล อยู่แถวซอยสุขาเนาะกระทุ่มล้มยี่สิบเจ็ดก็เข้าได้ ซอยสุขาสายสี่ก็เข้าได้ก็จะขายรถ มอไซค์ตามสภาพเนาะเนี่ยรถ บางคนก็ซื้อแบบซากแบบนี้ไปก็ได้นะครับ บางคนก็ ซื้อแบบสภาพดีหน่อยก็ได้ก็มีแล้วแต่นะครับ ใครสนใจเนาะ ก็มาหา ซื้อกันได้นะครับผม นี่ เฮียมาแล้ว <laughs> ได้อะไรมาเฮีย
เตี๋ยว
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเฮียไอ <coughs> เฮียฝาครอบไอ้ไอ้ท่อเนี่ยมีมีมีให้ไหมเฮียสักชิ้น
มันไม่มีมันเป็นของรุ่นอื่นรูไม่ตรงกัน
เหรอของของอะไร พี ซี เอ็กซ์ ป่ะ
อันนี้ของพี่เจ๊กพี่เจ๊กตัวแรกมันจะไม่เป็นอย่างนี้มันจะเป็นเออมันจะเป็นกลมๆไอ้ท่อพวกนี้มันจะใช้อย่างเงี้ย
เอออ๋อเหรอ หมายหมายถึงไอ้ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ไงตัวกันร้อนอ่ะ
พี ซี เอ็กซ์ ตัวนี้
โอ้เนี่ยเหรอตัวกันร้อนเนี่ยเฮียไม่มีใช่ไหมมีอารมณ์อะไรเก่าป่ะ
ใช่ ไม่มีไม่มีไม่มีเบียร์ตัวใหม่มันคนละรูรูมันกว้างไม่เท่ากัน
อ๋อ อันนี้เขาเรียก พี ซี เอ็กซ์ ตัวไหนตัวตัวแรกใช่ไหม
ตัวแรก ตัวแรก
อืม แหมถ้ามีแล้วขอถอดออกมา
ตลาดมืดตลาดมืดเยอะแยะตลาดมืด
นะ ตลาดมืดมือสองอ๋อไอ พี ซี เอ็กซ์ พวกนี้เหรอ
นี่นี่ต้องเป็นโฉมนี้
นี่ร้อยยี่สิบห้านะ
อันนี้มันก็ไม่มี
เออไม่มี
เนี่ยโฉมร้อยยี่สิบห้า
อันนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมคนละรู
ไม่ได้คนละรูรูมันกว้างไม่เท่ากัน
อ๋อ ประมาณนี้นะทุกคน เสียดายเนาะไม่มี